กราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะมืัอนี้ก็อยู่กับเฮาไอไซเซนเนลอีกเส้นเคยวันนี้กัากินมัตตามมงคุงแบบชิวๆเนาะกางเดินกางเดินเลี้ยงงัวลมกับแห้งเป็นไรมันนี่กับขับไปตามอยู่ไหนอยู่แล้วลมมันแห้งเกินมันนี้ก็มีโอกาสมาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่อีกเส้นเคยเนาะมันนี้กับตอนนี้ก็เป็นเวลาเพลินเนาะทำกินอยู่ให้กินกัสิมาตตามมงคุงให้เขาพี่น้องได้เบิ่งมาละตามมงคุงแบบชิวๆ หยิบซิลนะอ่ะมาปิดมาปิดปิดนะมัดมัดยังหมาเอามาลวดเอาไปปิดนะมาปดเป็นรถปิดนะพี่อ๊อฟมาปิดเป็นรถมาปดเป็นรถปิดแห้งะเอาใส่ผิงแห้งะเอาใส่หกระเทียมติเออกระใส่ผิงแห้งก่อนพอดีว่าเครื่องวัอนี้ก็ไปหาป่นมาจนครบ คนวันจนโขลืมลมากระเ,ะเทียมกระเทียมมาต้องแกะมันลายอย่างมันสีบร่แซบออต<า>อ้มการคั่วนี่มันตั้งการคั่วนี่สั่งอาชารกรรดิเอออบบืหดมนลดหรอมนเป็นแบบดงแดงมากเลย,ยเ็ด้งพี่น้องเลยมคลิปมันคามคลิปก่อนยังเข่าองน้ำสามเผื่อไปแล้ว คลิปนี้เฮาสิยอมของน้ำเ,เลยมาเยอะจัดจานเลยงเลยเก็บดางครบเงอ่ะมังน้มังหนาว,ๆๆวมังนาวม,มังนาวจ้องหมากแล้วะจองเตียงเลย,ยใส่สญญเลยอ้าวกับบีบมันนะกว่าตำ้มไโลิก็ได้แล,ล้ววะ bà đẹp bà đẹp con đi bà đẹp con đi bà đẹp con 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 bà đẹp dạng lô một đẹp ủa con đi con là kim miệng thòi đi đi ตำตรานมันไปเยอะๆเลยเวลาจะได้เป็นรูกงวานฮะก็ร้องเพลงอะไรพูบึงบนกุ๊กอันนั่นคุยเฮงเกินหมือนนี้จะเป็นยังร้องเพลงแหงเริ่มหนาวแล้วนะพี่น้องายบนต้นนาวกับานใส่ลายได้บวชห่นกอหเงินน้อยใก่เงินยอะถึงห่ เปงน,นัวการใส่เป็งน,นัวลานยานี่เป็นการแซะอีกแบบนึงการหยุเลยพรลนเลยพรมลนเออขาจะมรไปแกพี่น้องเองครับผมดิเป็งนัวมอย่างว่าได้แั่น่ะเกลือเงินานะเกลือเงินตบมบ่าวพูหมจัดการ,ล <c ười> รเลยแต่ปลาได้อย่างเดียวบมอ,อเอนี่ยเกลือน <c ười> ้ำเลือเกินพค้ดเอ,อ,อเดงะ ที่เบิองก่อนบุฟเฟ่ยังจอะไรโอ้โหเพชรหยกก็ไหวเลยสุดยอดสุดยอดสากสากในตำนานนี่ก็คือศากที่เห็นคลิปก่อนก็คุยอาละเยยนตามหูด้วยกัน เหลือเกินหาไปเลียแตงมหงุ่งันนี้ตื่นมาแดดด้วยเัยผูกเิมเลยวะเิมระยะนั้นโเกตตอนบังหงก็เป็นดายะละโยกผักโัเป็นนะคำใส่เคียงนั้นมันยังคำใส่ตัวนี้ผูกนะว่าเขาเอาเขาเออะลูนนะมังหโงวะเออเนีย่ยโโหเต็ไหมา ตัดอตอนบาโอ,อา้อย่าท่วงอย่าท่วงมันยังเสียงดังแห้งยังกรอบกรอบได้เนี่ยเอามาจากเพื่อนะเพื่อนเนี่ยต้องซีมึงน,น้อย,อยอหนึ่งเหนียบๆเป็นไงพูดโอโ้โหโคตรเผ็ด

ามาพอดีเก็บจามอินได้จามจัมหวัวใจพี่เมย์าจามอินจามห,วหวัวใจโมหัวใจกายครับโอ้ยบางกล้องแล้ววะเพชรพี่เลยมีคอมเมนต์คอยตำหุ่นอนะไรกันยัดไปรบ,รบรรยากาศบรรยากาศแบบสีน้ำๆน้อยน้อย Muy vô tình này. Muy vô tình này. Muy vô tình mua mua vô tình này. nữa vô bật này. Muy vô tình này. Muy vô tình này. Muy vô tình không ăn vô tình này. thêm vô thêm tình này. โอ้โหก็ถือว่าสุดยอดเลยนะเยอะๆเยอะๆน้ำลายเตะ้าตาม่อเามันเป็นแบบนี้อือ <_ c oughs> เลือกเกินปญาเอ้ยเลือเกินพักกินกับพะบมี่มันียวแล้วอ่าพักกระเจี๊นั่นเดี๋ยวพัวาากรนะกระเจี๊ <_ c oughs> ยบพักกระ มาเจ้าฟังอีเลือดมากลูอนีุ้งอมุนจัดมาเดินนักมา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 กินน้ำกันกินน้ำกัขอตอนีแบบเยอด้วยมามาหัวแก้วอือฮึดี 嗯嗯嗯嗯,嗯,嗯 cầu thì cũng ngay luôn kìa cuồng á Dạng cuồng bích Cuồng Em nhằm nào thêm kẻ giao lên kiểu cho nó ăn Ủa Chẳng xì lấy ้าต้องเพชรสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโ